ขึ้นรถแล้วนะคะสำหรับเครื่องราชบรรณาการนะคะ พระพันปีหลวงนางน้อยนะคะ อีจันดานมึงมามึงไม่มาซื้อเด้อมึงมาอยู่มากินนี่มึงสีเขามากินน้ำมาสันอีเมวานะคะ ของขวัญปีใหม่คุณยายนางน้อยนะคะ เครื่องบรรณาการคุณย่าทวดนาริตะพี่น้องค่ะ กินเข่าวจากทางรอยเอ็ด แล้วว่าทางบ้านแล้วมันแรงหน้ากูแรงหลายบ่ได้ข้าวมึงสีข้าวมากินได้อีแคทว่าสันจัดให้เลยนะคะ นี่พี่น้องเอาขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นร้านชาบูอยู่หลังบ้านแคทมี่เองนะคะ เป็นร้านน้องสาวเป็นร้านเจ้าประจำที่มากินอยู่ดูๆนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้เช่าสิซื้อซาบูซาบูไปสู่แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านกินนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดน้องเอด้วยนะคะ ถือโอกาสเลี้ยงวันเกิดน้องเอด้วยนะคะ ของดีเมืองพนมไพรค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ บรรยากาศร้านน่ารักยังกะอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะคะ พี่น้อง New Normal ไทยชนะนะคะ ร้านชาบู ก่อนที่เขาร้านตรงล่างมืดนะพี่น้อง นะคะ บรรยากาศร้านน่ารักมากเลย อันนี้เจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องน้ำเจ้าของร้านนะคะ ร้านชาบูแอลกอฮอล์ตั้งอยู่อำเภอพนมไพรนะคะ เส้นติดถนนดำแล้วพี่น้องคะติดถนนดำทางไปพนมไพรไปมหาชนะไส้นะคะ นี่เจ้าของร้านนะคะ นั้นผัวเจ้าของร้านค่ะ <laughs> บรรยากาศร้านน่ารักมากเลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้ราคาย่อมเยามากพี่น้อง มีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็แบบเป็นชุดนะคะ ซื่นซุ่มซื่น ต้นนี้งามงามเขาเอิ้นว่าต้นหยังหนวดหรือสีบ่ แบบเลี้ยงได้งามมากพี่น้องค่ะข่อยเลี้ยงไม่ตาตาย ต้นคริสต์มาสนะคะ เลยนะคะวันนี้นะคะ เอาไปสู่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวกินนะคะ วันนี้เขาขึ้นบ้านใหม่กันนะคะอู้น้องเขาคือไฮไลท์แต่พี่น้องนี่นะคะ เป็นแบบว่าพกผ้ากันได้เด้อนั่งเมียนี่ให้พร้อมแล้วจะเอามาขึ้นนั่นบ่คะ ค่อยเอามาคืนนะคะถังโฟมนะคะ เออนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวกันตอนกินนะคะ โฆษณาให้น้องนำเป็นน้องฮักนะคะ อยู่หลังบ้านแคทมี่แหละค่ะพี่น้องร้านบ่ไก่บ่ไก่อยู่ในอำเภอพนมไพรนะคะ ร้านชาบูที่แบบว่าข่อยไปกินไซไปกินกรุงเทพก็สร้างพี่น้องข่อยต้องขึ้นฮอดนางโลดเพราะว่ามันบ่แซ่บหม่องอื่นบุ้ยบ่เด้อ บ่แม่นว่าย่องกินอีหลีพี่น้องข่อยเป็นคนแบบกินยากอีหลีนะคะเพราะว่าข่อยเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแล้วก็คันบ่แซ่บข่อยก็บ่กินจังซี่นะนี่น้ำจิ้มก็แบบยั่วๆนะคะ เออ ลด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 อีหลีนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินตอนแบบว่าไลฟ์สดไลฟ์สด เพชรโควิดบันเทิงศิลป์เสร็จประมาณ6 ทุ่มครึ่งนะคะ เราก็จะแกะสู่ผู้ใหญ่บ้านกินดึกๆนะคะหนาวๆเนาะฉลองออฟฟิศใหม่น้ำนะคะ ของเต็มรถอ้าเนี่ยอยู่ นี่ นะคะ ของดีเมืองพนมไพร มันรสชาติมันโอเคเลยพี่น้องละนางกับบ่ได้ขายแพง นะคะ นางไม่ได้ขายแพงแล้วก็แบบถาดละซาวเดี๋ยวรีวิวให้เบิง นะคะคันไปกินหม่องอื่นน่ะแบบนี้บอกโอ้ยชุดละ400-500พี่น้องก็งงคือกันว่าหม่องอื่นคือขายแพง นี้เราก็ขนของขึ้นรถชาบูก็อยู่บนรถเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะออกเดินทางไปบ้านแพรวพราวกันนะคะ วันนี้เรามีถ่ายทอดสดเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ซีซั่น2นะคะ ครั้งที่2นะพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังอยู่บนรถแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอพนมไพรตอนนี้ผู้ลางคนถามว่าบ้านแคทมี่ไก่บอกระบันแพรวพราวบอไก่นะคะ100กิโลโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปกันนะคะ อยู่คนเดียวตัวคนเดียวผัวไม่มีค่ะ100กิโลชิวๆไปนะคะ ไปกันเลย แล้วนะคะวังหันบริรัตเข็มขัดพี่น้องวังหันบ่มีหอดแว่นตานะคะ เนื่องจากว่าแคทมี่เป็นคนสายตาสั้นเราจะต้องใส่แว่นตาขับรถนะคะ แล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทุกครั้งในการเดินทางนะคะ ไปกันเลย go go ไปกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้องหน่อยต้องหน่อยเดินทางคนเดียวพี่น้องค่ะ อ้าย ชะนี่หน่อยหอยสัง ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ เรามาถึงเวทีแล้วเรากำลังจะซ้อมนะคะกำลังจะซ้อมเพลง เข้ามาหอดเร็วนะคะ บรรยากาศลมเย็นไหวๆพัดหมอยบีๆนะคะ พี่น้องค่ะ เขาก็มาหอดวัง <laughs> เขาก็มาหอดวังประมาณได้20 นาทีแล้วพี่น้อง จะซ้อมนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัว เตรียมความพร้อมกำลัง mix เสียงนะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย วันนี้มีเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยนะคะ กระนิ่งเจ้า
นั่นได้เมื่อก่อนที่แม่ก็ไป
กระนิ่งกระนิ่งกระนิ่งเจ้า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 กระนิ่งกระนิ่งเจ้า
เมื่อหนาวน่ะที่
กระนิ่งกระนิ่งกระนิ่งเจ้า
บิ๊กโทรหาน่ะ โทรว่าเพราะฉะนั้น
กระนิ่งกระนิ่งเจ้า ค่ะตอนนี้ถึงบ้านแพรวพราวแล้วนะคะ อยู่กับคุณยายทวดนะคะ วันนี้ได้เครื่องราชบรรณาการมาฝากได้แม่ตามคำสั่งข้าวเจ้าสอบหนึ่งข้าวเหนียวสอบหนึ่งสีพร้อมท่านพี่น้องค่ะ
ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้อง
<laughs> ของตอนจากอำเภอพนมไพร
ของตอน
ของตอนจากเมี่ยงร้อยเอ็ด
จากเมืองร้อยเอ็ด คุณหลาน
คุณหลาน คนสวยและหีเขี้ยวพร้อม <laughs> บัดนี้กลับแล้วว่าไปอีห่าอีขี้ขาหีเขี้ยวกันวะ <laughs> มือนั้นกูสิเมื่อบานแม่เอาเงินมาได้500 500แม่จะไปเบิกน้ำเขา <laughs> วันนั้นปล้นคุณยายกลับบ้านนะคะไม่มีเงินสดนะคะอาทิตย์วังหันนี่พี่น้อง
500
500บิ๊กกระทักไปอยู่หันแหละยายเอาบัญชีมาก็สิโอนทิปให้โอนทิปออนไลน์ให้ก็เลยว่าฉันเอากับคุณยายแล้วก็เลยว่า
ได้กันแล้วก็เซยบาด
นาริตา นาริตาสร้างเบ่งขี้เหรอลูก
ขี้แล้วนั่นขี้แตกแล้วจะไปบายได้นั่นน่ะขี้เงี้ยแล้ว
หอมบ่แม่ดมขี่ก็ได้นะลูกขี่เป็นทองคำบ่ลูก ฮะ ขี่เป็นทองคำบ่ลูก
ป้ามันดมดีๆเด้ นี่ล่ะมิ้นว่า
เพื่อนน่ะมาแนมแม่แคทแนมแม่แคทแม่เป็นบ้าบ่แม่เพิ่งมาแนมกูเพียว แม่เป็นบ้าบ่แม่ ตอนนี้นะคะเราเล่นกันลงมายกหนึ่งแล้วนะคะ เล่นลงมายกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องคะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนชุดใหม่นะคะ ตอนนี้แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านกำลังขึ้นเวทีอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะชุดน่ารักไหมดูสิดูสิ สีชมพูแล้วพี่น้องน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ วันนี้แอบแบลแอบแบลแน่จักหน่อย เปลี่ยนชุดที่สองแล้วนะคะ สีเขียวอึ้งลึงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีเขียวหน้าขี้นะคะ อันชุดคือหลวมหลวมบ่หลวมหมองใดข่อยจ้อย หรือว่าชุดมันหดเอ้ยหรือว่าชุดมันอันย่านหลวมบ่หลวมหลวมหมองใดพี่น้องหลวมหมองนม ตะกี้นมข่อยใหญ่ปานนี้บ่ห้าขวบปอบทางดาเบิ่งบัดมันคือหลวมแต่น้อย
พอได้เนี่ย
บ่แม่นมันบ่แม่นใส่เกิดเลยเด้มันก็หดเบิดเบิดอยู่แม่นบ่ หดขึ้นแน่นาง
มันสุดเลยเด้นี่
เอามันคือสิเอามันคือหลวม
เลยชนิดเดียวนะ
เอาแสดงว่าฉันจอยลงติ แม่นบ่จอยลงบ่หนู แต่ว่านมมัน <laughs> นมมันเหลียหลายนะคะน้องเอวันนี้วันเกิดน้องเอด้วย กินกันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนซอดแจ้งจากปาก
เฮ้ยรวมผิดนี่ เดี๋ยวเบิ่ง ห้างนิ้วครึ่ง
อุ้ย สุดหลวม
เจ้าต้องได้เอาดันข้างใต้เนี่ย
สุดหลวมน้องหน้าขี้
เบิ่งมาแล้วไม้ฟอนเกี่ยว
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่3แล้วนะคะ เราจะรำซิ่งนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย เปลี่ยนหลายสุดซะเหลือเกินค่ะ ต่อไปจะขึ้นรำซิ่งคู่กันน้ำเพิ่งน้อยแสงทองหมอรำซิ่งคู่ขวัญนะคะ สิเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งเทิงหน้าฮ้านเลยนะคะ ผู้ใดที่ซื้อบัตรออนไลน์นะคะซื้อบัตรจองตั๋วชมหมอลำออนไลน์นะคะ คณะเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ซีซั่น2ครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีเนาะนะคะ ชุดง่ายๆพี่น้องเป็นชุดกระทัดรัดกระทัดรัดขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับนะคะ พี่สาวที่ส่งชุดมาให้คุณแพรวพราวแล้วก็แคทมี่ได้ใส่ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยถูกใจมากๆค่ะ เรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะจ๊ะ ที่มาพี่น้องในตาห้องไห้ไก่ขันกุกกุก
ติมป๊อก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 
เพิ่งเต้ยลาเสร็จนะคะนาริตะร้องไห้แงๆเลยคุณตากำลังโออยู่นะคะ
ป๊อกติมป๊อกติมป๊อกติม ติมป๊อกติมป๊อกติมป๊อกร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
ร้องไห้ให้หยังโบ
หิวนมแล้ว
ไห้งากๆโอ้เป็นไรลูกนาริตะ
นมอีกแล้วนมอีกแล้วว่ามันจะคายอะไรนะมันจะคายขาเนาะทำแนว
นารีนารี มันเหี่ยวบ่
อืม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 
อย่าร้องนะลูกอย่าร้องอย่าร้องเอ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 
โอ้ โอ้
6 ทุ่มพอดีเวลาเพื่อนบ่
อืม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 มิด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  มิดมีมิดมีสีกรมิดมีสีกรแล้ว
ตอนนี้เรา เล่นแล้วแล้วพี่น้องเขากำลังสิแบบว่านาริตาก็กำลังกินนมอยู่กับคุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
3 ปีสิได้
อีนี่8คลิปยังมา จบ
ตอนนี้สิล่ำล่าล่ะค่ะ
แต่ หาหมองลง
อัน
สิได้ไปอาบ
ได้
เขา
น้ำสิได้แบบว่า
อีหามึง
นอนแล้วจักสิอาบบ่อาบดอกตัวซื่อๆว่าสิอาบน้ำ
บ่อาบแล้วข่อยก็บ่อาบ
เดี๋ยวเบิ่งกุยไว้แต่มันแห้ง
เอา กุยกุยมันกุย
อีเบิ่งกับมันใจขาดบ่หั่น
อย่างเงี้ยมันตาย
เว้าซื่อๆดอก ผู้หญิงผู้งามเป็นหยังคือบ่อาบน้ำมันเป็นหยังมันบ่แม่น
เอาแม่นี่แม่ก็นอนผู้เดียวเนาะผัวก็บ่มี
บ่ เอาอีหามึงงาม
คนโสดเนาะ
โสด
แต่มองนะมันบ่แม่นหีเจ้าของบ่
วิบ่เด้ แม่บอกว่าเหม็นหีเจ้าของว่าบ่เหม็นดอกพี่น้องผัวก็บ่อยู่นำกันดอก แต่ผัวก็ยังบ่อาบน้ำอยู่ยามนอนนำกันนั่น
เดี๋ยวท่าล่างหอยยังก็ท่าล่างงมหอยก่อน
ล่างหีปอบ
<laughs> โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวจะไปกินซาบูซาบูให้ดูนะคะ ได้ชาบูมาจากพนมไพรนะคะ เดี๋ยวจะเอาทำมาสู่ผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวกินนะคะ
ไม่แขก
ว่าไม่ได้กินแล้ว
พรุ่งนี้ขอตื่นเที่ยงอย่าวุ่นวาย
ขอตื่นจ้า การแสดงก็ได้จบลงแล้วนะคะ ตอนนี้แคทมี่เอาของมาเก็บอยู่หลังบ้านนะคะอยู่หมองนอนเนี่ยแหละพี่น้อง อาสมหมองเก่าหมองเดิมนะคะ วันนี้นอนที่นี่นะคะ นอนคนเดียวนะ <laughs> จบผ่านพ้นไปแล้วนะคะ พี่น้องสำหรับเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ซีซั่น2ครั้งที่2วันที่1นะคะมื้ออื่นมีอีกนะพี่น้องพรุ่งนี้วันที่8นะคะ อีก1วันนะคะ มีเซอร์ไพรส์ด้วย มีศิลปินรับเชิญก็คือคุณพ่อของน้องเต้ยรังสิมันนะคะ คุณพ่อสาธิตทองจันทร์กับสิได้มาขึ้นหาดน้ำเฮามื้ออื่นเนาะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแฟนคลับทุกท่านที่ได้ซื้อตั๋วซื้อบัตร ออนไลน์เข้ามาดูนะ ผลงานการแสดงมื้อนี้พี่น้องนะคะ อาจสิดีดอาจสิกะโหลกกะลาแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามแสดงให้เต็มที่พยายาม แสดงให้เป็นธรรมชาติพี่น้องนะคะ มันคือตัวตนที่แท้จริงของศิลปินแต่ละคน ศิลปินแต่ละคนจิตวิญญาณแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องร้องเพลงใดคือกันนะคะ ยังไงฝากติชมฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ ผลงานการแสดงมื้อนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมอลำเฮาก็แบบเว้านัวหัวม่วนกันนะคะ ตามภาคพื้นอีสานก็คือเว้าหยอกกันไปแหน่แหย่ไปกันไปนำหมอลำซิ่งก็คือมีลามกปนน้อยๆแหน่คันบ่คิดหลายก็บ่ซีเรียสนะคะ อย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้มันเป็นศิลปะเบิ่งให้มันม่วนมันยินนะคะ เครียดกับชีวิตมาพอแฮงแล้วพี่น้องนะคะ เบิ่งให้สนุกสนานเบิ่งให้มันม่วนนะคะ ฝากแคทมี่กับผึ้งน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะคะพยายามให้เต็มที่เสื้อผ้าอันใดที่ว่าดี อันใดที่ว่าแปลกใหม่นะคะ เพลงอันใดที่พี่น้องบ่เคยฟังเราก็พยายามฟ้าวแกะฟ้าวมาร้องนะคะฟ้าวจำ มันเป็นเวลาที่กระชั้นชิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ การที่จะแกะเพลง การที่จะไล่เพลงได้ให้มันได้ร้อง แปลกใหม่ นะคะ การสิดันเพลงขึ้นแต่ละเพลงนี่มันต้องใช้แบบความจำแล้วก็ ทางอาจารย์นักดนตรี10ชีวิตพี่น้อง10คนมันต้องทวนนำเฮานอกจากเฮาทวนเจ้าของเองแล้วอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ทวนแต่ละชิ้นมาประกอบกันนะคะก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะนะคะเพลงไหนมันเก่าไปเพลงไหนที่แบบว่าบ่เป๊ะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำนะคะเฮาพยายามนำเสนอแบบว่าเวลามันก็บีบบีบบีบนะคะ เวลาเฮามันมีบ่ถึงอาทิตย์ละเพลงใหม่มันก็ดันขึ้นมาหลายนะคะ เพลงที่บ่เคยเล่นเฮาก็ได้นำมาเล่นนำมาเสนอนะคะ ยังไงฝากติชมฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรโควิดบันเทิงศิลป์ซีซั่น2ด้วยนะคะ ฝากเบิ่งฝากแยงนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์ถ่ายได้ทีละ3 นาที
<laughs> มื้อกินชาบูพี่น้อง เฮ็ดสู่พระพันปีดอกเฮ็ดสู่คุณแม่อามแล้วก็น้องเอนะคะ วันเกิดน้องเอเนาะนะคะเดี๋ยวนี้ยัดใส่ตู้เย็นไว้แล้วมื้อนี้กินบ่ไหวค่ะมื้อนี้กินบ่ไหว
เฮ้ยน้ำจิ้มแบบแซ่บเลยเนาะ
โอเคนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้